สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Passion Review นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาดูนาฬิกาที่ฝรั่งเศสกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยขอออกตัวเบาๆนิดนึงนะครับ ว่ารอบนี้เนี่ยผมมาแบบกระทันหันนะครับ แล้วก็มีภารกิจที่ต้องทำค่อนข้างเยอะทำให้มีเวลาค่อนข้างจะน้อยนะครับ และด้วยความที่เวลามาฝรั่งเศสเนี่ยผมต้องคอยระวังสิ่งของมากเป็นพิเศษนะครับทำให้คลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ยาวเหมือนกับทริปอื่นนะครับ แต่ถึงแม้ว่าทริปนี้จะไม่ยาวเนี่ย แต่ตอนที่ผมตัดต่อเนี่ยผมเพิ่งเห็นว่าทริปนี้มันแตกต่างจากทริปอื่นมากพอสมควรนะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าร้านนาฬิกาที่ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ขอขอบคุณ Pi Perfume ตอนนี้ทางช่อง Passion Review ของเราสามารถลิงก์ตัวสินค้าของสปอนเซอร์ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนทางช่องของเราสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านทางลิงก์ได้เลยนะครับ และเพื่อนๆยังคงสามารถกด Super Thanks หรือเพียงแค่ดูคลิปของเราให้จบ แล้วกดไลค์กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจที่ดีของช่องมากๆแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับ โดยที่แรกที่ผมจะพาไปในวันนี้เนี่ยจะอยู่ในเมืองปารีสนะครับ ร้านนี้เนี่ยมีชื่อว่าร้านโอโครโนนะครับ ซึ่งร้านนี้เนี่ยก็จะอยู่ติดกับพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะครับ ที่เป็นที่ท่องเที่ยวที่เลื่องชื่อของที่นี่นะครับ คือเรียกได้ว่าเดินหาง่ายแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดใครมาพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เนี่ยลองแวะดูได้นะครับ ซึ่งหน้าร้านของเขาจะประมาณนี้นะครับ มีการปิดล็อกมิดชิดแน่นหนานะครับ มีการล็อกเลยนะครับ คือถ้าเกิดจะเข้าไปในร้านเนี่ยต้องกดกิ่งขอให้เขาเปิดปลดล็อกประตูเข้าไปได้นะครับ ไม่สามารถเดินเข้าไปได้เปล่าๆเลยนะครับ โดยที่บริเวณหน้าร้านเนี่ยเขาก็จะมีการโชว์นาฬิกาสวอตนะครับ อีกฝั่งก็มีการโชว์นาฬิกาที่ผมไม่รู้จักนะครับ แล้วก็มองไม่เห็นด้วยนะครับ ว่าข้างในเขามีนาฬิกาอะไรบ้าง ผมก็ตัดสินใจได้นะครับ ว่าเอามาถึงนี่แหละลุยกันหน่อยนะครับ จะได้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ ว่าที่นาฬิกาที่ฝรั่งเศสเป็นยังไงกันบ้าง ก็เลยขอเข้าไปดูนะครับ เข้ามาแล้วก็ต้องบอกว่าตัดสินใจไม่ผิดเลยนะครับ เพราะว่าภายในร้านเนี่ยเขาก็จะมีการเอานาฬิกาแต่ละแบรนด์เนี่ยมาใส่ในตู้ แต่ละตู้ก็จะมีอยู่10กว่าเรือนนะครับ แล้วเขามีอยู่หลายตู้มากนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ผมถ่ายมาครบทุกตู้เลยนะครับ แต่ก็ต้องขอออกตัวแรงๆก่อนเลยนะครับ ว่าหลายแบรนด์ในนี้เนี่ยผมไม่รู้จักนะครับ และผมก็เชื่อว่าหาดูได้ยากในไทยแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยมาล่วงหน้าเลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ร้านเนี่ยเขาจำกัดคนเข้านะครับทำให้ผมเกรงใจบางตู้ผมก็ไม่กล้าถ่ายนานนะครับ ถึงแม้ว่าทางร้านเนี่ยจะน่ารักมากนะครับ ให้ผมถ่ายได้เต็มที่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเรือนไหนหรือตู้ไหนที่เพื่อนๆสนใจแล้วมันไปไวเนี่ยอาจจะรบกวนเพื่อนๆกดย้อนดูหรือพอดดูเองนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ว่าแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นมา3ตู้แรกนี่ผมก็แทบไม่รู้จักเลยนะครับ มีแค่ตู้ที่2ตู้เดียวนะครับ ที่เป็นแบรนด์ถ้าอ่านไม่ผิดชื่อว่ายีม่านะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศส ที่ผมเคยศึกษามานะครับ ก็ราคาดีน่าสนใจเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้ซื้อกลับมานะครับ ตู้ต่อมารู้จักแน่นอนนะครับ กับนาฬิกาแบรนด์ Victorinox เขาจะดังแนว Military Watch นะครับ แบรนด์นี้นี่ไม่กล้าอ่านชื่อเลยนะครับ กลัวผิด รู้แค่คำแรกนะครับคำว่า Maison ที่แปลว่าบ้านนะครับ ภาษาฝรั่งเศส ดูแล้วเป็นนาฬิกาที่เหมาะจะซื้อเป็นของที่ระลึกนะครับ โอ้โห แบรนด์นี้หนักเข้าไปอีกนะครับ ชื่ออ่านยากเข้าไปอีก แล้วก็ต้องบอกว่าราคาของแบรนด์นี้เนี่ยไม่ใช่เล่นเลยนะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับ ว่าราคาที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นราคายูโรนะครับ เพื่อนๆลองคูณ 38 เข้าไปนะครับคร่าวๆ ตรงกลางของร้านเนี่ยเขาก็จะมีการจัดตู้ที่เอานาฬิกามาลดราคาพิเศษนะครับ ก็จะคละๆกันไปนะครับ มีแบรนด์อย่างโคคาโคล่าด้วยนะครับ ก็แบรนด์ที่ผมรู้จักก็จะเห็นมี Mido Frederique Constant นะครับ Oris นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมว่าก็ดูไม่ค่อยลดมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ Junghans นะครับ แบรนด์เยอรมัน ก็ต้องบอกว่าราคาดีเลยนะครับ ผมเพิ่งเคยเห็นราคา Junghans แบรนด์นี้น่าจะอ่านว่า Larptec นะครับ ดูเป็นนาฬิกาที่ใช้ง่ายนะครับ หน้าตาเรียบง่ายดี โอ้โห แบรนด์นี้ชื่ออ่านยากมากนะครับ ลองอ่านกันดูนะครับ นาฬิกาก็จะประมาณนี้นะครับ แบรนด์นี้ผมอ่านชื่อไม่ออกนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าผมว่าเขาน่าจะได้รับความนิยมพอสมควรนะครับ เพราะผมเห็นแบรนด์นี้เนี่ยอยู่ในหลายร้านเลยนะครับ ทั่วยุโรปเลยนะครับ ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆรู้จักก็แนะนำมาข้างล่างได้เลยนะครับ แบรนด์นี้ไบโยนะครับ ดีที่เขาเพิ่งเปิดตัวในไทยนะครับ ไม่งั้นผมได้อ่านแบรนด์นี้ BA11110D แน่นอน โอ้โห มีตัวอักษรกลับหัวด้วยนะครับ อ่านยากเข้าไปอีก ใครรู้ว่าอ่านยังไงก็แนะนำมานะครับ แบรนด์นี้ Atelier Caradad <laughs> หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าแบรนด์นี้เนี่ยดีไซน์การออกแบบเขาก็จะเป็นแบบเน้นไปที่หน้าปัดลูกโลกนะครับ แล้วก็มีชื่อเมืองประเทศต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคอนเซปต์เขามายังไงเหมือนกันยากเข้าไปอีกนะครับ แบรนด์นี้ไม่กล้าอ่านชื่อเลยนะครับ นาฬิกาเขาก็จะดูมีเน้นความหรูหรานะครับ โอ้โห ราคาก็ไม่เล่นเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆลองดูแล้วกัน อันนี้ Union Glashütte นะครับ ในเครือ Swatch ก็มีมาโชว์ไม่ค่อยเยอะนะครับ ตรงนี้รวมนาฬิกาที่คนไทยคุ้นเคยดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Swatch อย่าง Hamilton Rado Mido นะครับ รวมไปถึง Oris Certina Montblanc นะครับ เพราะฉะนั้นผมขอไปไวๆแล้วกัน แบรนด์นี้ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าไอเลนหรือเปล่านะครับ แต่ผมรู้สึกคุ้นๆตานะครับ น่าจะเคยโดนยิง ad ใส่ เรือนขวาล่างนี้ก็ดูน่าสนใจแฮะ ตู้นี้เนี่ยเหมือนจะมี 2 แบรนด์นะครับ อย่าง Britton กับ Maison du Temps ซึ่งดูแล้วเนี่ยเป็นนาฬิกาแนวราคาดีเหมาะจะซื้อเป็นของที่ระลึกนะครับ แบรนด์ Wolfbook นี่ก็น่าจะถูกใจสายดำน้ำนะครับ อันนี้ Venezianico นะครับ ที่ KS Watch Store เราที่ไทยเนี่ยของเยอะกว่านะครับ ไปดูที่นั่นดีกว่า Laco นี่จะเป็นแนว Pilot Watch จากเยอรมันนะครับ ที่ราคาดีเลย อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่าน Pierre Leiner หรือเปล่า ก็เป็นนาฬิกาที่ราคาดีเลยนะครับ เหมาะเป็นของที่ระลึก แบรนด์นี้เคยผ่านตาบ้างนะครับ เป็นแบรนด์จากเยอรมันที่ทำนาฬิกา Pilot Watch ราคาดีอีกแบรนด์หนึ่ง โอ้โห อันนี้อ่านว่าเคลตันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยนะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่ราคาดี แบรนด์นี้คุ้นมากนะครับว่าเคยเห็นที่ไหนสักแห่งในไทย เพื่อนๆที่รู้จักก็แนะนำมาหน่อยนะครับ ตู้สุดท้ายนี่ผมลืมถ่ายชื่อมานะครับ ก็เอาเป็นว่านี่คือตู้สุดท้ายของร้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นกันเลย ที่ต่อมาที่เราจะไปนะครับ ก็คือจะเป็นเมืองที่ห่างจากปารีสกว่า 570 กิโลเมตรนะครับ อย่างเมืองเกอร์นอฟ ภาษาอังกฤษเขาเขียนเหมือนกับอ่านว่าเกนโนโบนะครับ แต่ถ้าถามคนฝรั่งเศสว่าเกนโนโบอยู่ไหน ไม่มีใครรู้จักนะครับ ส่วนเขาถามว่ามาเมืองนี้เนี่ย เพราะมีนาฬิกาดังหรือแบรนด์นาฬิกาน่าสนใจอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่าเปล่าเลยนะครับ ผมมาทำงานส่วนตัวนะครับ เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้มาดูชนบทของยุโรปกันบ้างนะครับ ว่าเขาสนใจนาฬิกากันมากน้อยแค่ไหน เพราะเมืองนี้เนี่ยอยู่ติดกับทั้งสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็อิตาลีเลยนะครับ แต่ถึงว่าจะเป็นเมืองชนบทเนี่ย แต่ก็ต้องบอกว่าไซส์เมืองเขาใหญ่มากเลยนะครับ คือเป็นเมืองที่ติดเขาแต่ว่าเมืองมีขนาดใหญ่และสวยงามเลยแหละครับ แต่ถึงว่าจะเป็นยิ่งตอนกลางคืนที่เขาเริ่มเปิดไฟเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ เป็นเมืองที่บรรยากาศดีมากๆเลย ตอนเย็นผมกับเพื่อนร่วมงานก็แวะมาเดินเล่นช้อปปิ้งในเมืองกันนะครับ ที่นี่เขาจะไม่มีห้างนะครับ จะเป็นร้านเล็กๆแบบนี้เลย ตอนเย็นบรรยากาศดีมากนะครับ เพื่อนๆผมก็ช่วยกันหาร้านนาฬิกาให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดินทั่วเลยนะครับ ในที่สุดเราก็เจอหนึ่งร้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โดยช็อปนี้ก็จะใหญ่พอสมควรนะครับ มีแบรนด์หลายแบรนด์ปนอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ มีแบรนด์ที่ผมเห็นที่ปารีสด้วยนะครับ ที่ผมไม่รู้จักว่าเป็นแบรนด์อะไร คือแบรนด์นี้เนี่ยผมเห็นหลายที่เลยนะครับ ไม่ใช่แค่ที่นี่นะครับ ตู้ติดๆกันเลยนะครับ เขาก็จะมีการเอานาฬิกามือสองมาวางปนอยู่เลยนะครับ มีหลายแบรนด์พอสมควรเลย ที่น่าสนใจคือร้านนาฬิกาที่ยุโรปเนี่ย เขาจะมีการมือหนึ่งมือสองขายปนกันอยู่เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ที่ไทยเราไม่ค่อยเห็นนะครับ ปกติแล้วร้านมือหนึ่งกับร้านมือสองจะค่อนข้างแยกกันอยู่ ที่น่าสนใจคือแบรนด์นี้นะครับ ที่เราเห็นที่ปารีสด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่ามัสแลบหรือเปล่า เดาว่าเป็นแบรนด์ local นะครับ แบรนด์ฝรั่งเศสแน่ๆเลยนะครับ อีกอย่างที่ผมเพิ่งสังเกตนะครับ ว่าราคาแบรนด์นี้เนี่ยก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ใครรู้จักก็ลองบอกหน่อยนะครับ ข้างๆกันก็จะเป็นแบรนด์ดังอย่าง Tag Heuer นะครับ Tag Heuer นี้ก็จะรุ่นเอาจริงๆบ้านเรามีเยอะกว่านะครับ แล้วก็เอาจริงๆราคาพอๆกันเลยนะครับ ไม่มีเหตุผลที่จะมาซื้อที่นี่นะครับ แบรนด์ติดกันก็จะเป็นแบรนด์ Hamilton นะครับ ก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้ว รุ่นก็ไม่ค่อยต่างกับบ้านเรานะครับ ราคาก็ไม่ค่อยต่างกัน ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมว่าซื้อบ้านเราดีกว่านะครับ ตู้ถัดมาก็จะเป็นแบรนด์จาก Swatch อย่าง Longines นะครับ เอาจริงๆก็ไม่ได้มีรุ่นพิเศษอะไรที่แตกต่างจากบ้านเรานะครับ แบรนด์ถัดมาก็คือแบรนด์ Baume and Mercier นะครับ แบรนด์นี้เนี่ยเขาก็เอาตัว Riviera ที่เป็นรุ่นขายดีของเขาเนี่ยมาตั้งโชว์ด้านหน้าเลยนะครับ เอาจริงๆ Baume and Mercier เนี่ยถ้าเกิดใครชอบแต่งตัว formal formal หน่อยนะครับ แบรนด์นี้เนี่ยออกแบบมาได้แบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างจะดีพอสมควรเลย ข้างๆกันก็จะเป็นแบรนด์ลูกรักของผมนะครับ อย่าง Tudor แบรนด์ต่อมานี่ก็เป็นแบรนด์ที่หาดูได้ยากในไทยนิดนึงนะครับ กับแบรนด์ Bell and Ross แบรนด์นี้เนี่ยเอาจริงดูๆไปผมก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็มีมุมสวยของมันนะครับ ไม่แน่อาจจะลองหามาใช้สักเรือนนะครับ แบรนด์ถัดมานี่เป็นแบรนด์ที่ถ้าเกิดใครได้เป็นเจ้าของจะรู้เลยนะครับ ว่าเป็นของดีเลยนะครับ กับแบรนด์ Breitling ผมแอบ spoil นิดนึงนะครับ ว่าผมมีเรือนหนึ่งแล้วยังไงฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ลงรีวิวเพื่อนๆดูกัน แบรนด์ต่อมาก็เป็นแบรนด์ที่ผมไม่เคยเบื่อเลยนะครับ กับโอเมก้านะครับ โอเมก้าที่นี่ก็มีรุ่นเหมือนกับที่บ้านเรานะครับ ไม่มีตัวไหนเป็นตัวลับหรืออะไรพิเศษอะไรนะครับ แต่ก็ดูเพลินเหมือนเดิมนะครับโอเมก้าเนี่ย ตู้นี้เนี่ยเหมือนจะหาดูง่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วมาลองคิดๆดูแล้วเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับ เพราะแบรนด์อย่าง Chanel Chopard แล้วก็ Hermes เนี่ย เราต้องเข้าไปในช็อปเขาเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถดูได้ ที่ยุโรปเขาเหมือนจะให้การยอมรับ Chanel กับ Hermes ในมุมของนาฬิกามากพอสมควรนะครับ มีโชว์อยู่ในตู้ในช็อปหลายๆร้านเลย เอาจริงๆมาคิดดูแล้วผมก็ไม่เคยเห็น Chanel กับ Hermes ที่ไทยเป็นแยกอยู่ในร้านนาฬิกานะครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ กับแบรนด์ Rolex นะครับ แบรนด์นี้พลาดไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ผมลองเข้าไปถามมาให้เพื่อนๆแล้วนะครับ เขาบอกว่า sorry นะครับ ไม่มีครับผม ก็ไม่ได้อะไรออกมานะครับ สุด ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับร้านนาฬิกาที่ฝรั่งเศส รอบนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าด้วยเวลาที่จำกัดของผมนะครับ ไว้รอบหน้ามาใหม่เดี๋ยวผมจะพาไปที่อื่นดูบ้างนะครับ ถ้ามีที่ไหนที่น่าสนใจที่ฝรั่งเศสเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถแนะนำด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปนี้กันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ